ใหม่ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรกจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองเวลาที่ไม่นานเนี่ยอัดแน่นไปด้วย สาระต่างๆความเล่นค่ะนั่งใกล้ท่านรองนายแพทย์ท่านนี้นะคะซึ่งทุกท่านอาการรักนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เริ่มต้นกันเลยค่ะ ไปที่ท่านนายแพทย์กฤษดาก่อน
นะครับซึ่งก็ร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุข นะครับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงปีนี้เป็นปีที่ 9 นะครับที่จัดต่อเนื่องกันมานะครับพระราชินีนะครับซึ่งท่านก็ได้ทรงเป็นแบบอย่างพื้นที่นะซึ่งก็เป็นประโยชน์ทำให้คนไข้ที่มีนะฮะเราก็จะมีในเรื่องของ การ รับรู้กับประชาชน นะครับแล้วก็ คนทั่วไปนะครับในฐานะจะเป็นในเรื่องของคนรุ่นใหม่ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรกนะครับ
ใหม่นะคะคุณหมอคนรุ่นใหม่ในอดีตจริงๆ
ในการส่งเสริมพัฒนาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการท่องเที่ยวและกีฬาในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะผู้เข้าร่วมกิจกรรมสูงสุดระดับจังหวัดนะคะของเราเนี่ยอยู่ในระดับจังหวัดนี้ของเราน่าจะอยู่ลำดับที่8ค่ะ ผลการแข่งขันเนี่ยค่ะเราก็เรียนว่าปีนี้
รางวัลจาก รัฐมนตรีการท่องเที่ยวและการกีฬานะครับอันนั้นสามารถดาวน์โหลดของโครงการแสงน้ำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 นะครับ 5 กิโลกับเดินกับวิ่ง 10 กิโลนะครับ ก็เริ่มจุดวิ่งแต่เทศบาลปล่อยวิ่งประมาณ6โมงเช้านะครับคาดว่ากิจกรรมน่าจะเสร็จประมาณ9โมงถึง10 โมงในวันนั้นไปชมนิทรรศการได้ที่โรงพยาบาลมุกดารักษ์นะครับ